สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำรีวิว นะคะ ตัวนี้นะคะพี่อ้อยสั่งข้าวเหนียว นะคะข้าวเหนียว หอมมะลิ ข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวหอมมะลิ <laughs> ข้าวเหนียวใหม่นะคะของสันป่าตองนะคะ เขาเขียนไว้นะคะข้าวเหนียวสันป่าตองนะคะพี่อ้อยจะสั่งประจำนะคะ ของเจ้านี้นะคะพี่อ้อยจะสั่งประจำเลยคือข้าวเหนียวเขานะคะใหม่จริงนะคะแล้วก็ อร่อยนะคะนุ่มนะคะ อันนี้5กิโลนะคะ5กิโลส่งฟรีนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ5กิโลส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ข้าวเขาดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยเปิดถุงให้ดูเนาะ เราเย็บแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะพี่อ้อยลองแกะดูก่อนนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เย็บเหมือนที่เราเคยแกะเนาะ ไม่ได้เย็บเหมือนที่เราเคยแกะนะคะเขาจะเย็บ เหมือนกับได้เขาสลับกันนะคะเขาจะสลับไปมาเนาะ แกะ ยาก ไม่ได้เย็บเป็นแบบเย็บโซ่เนาะถ้าเย็บเป็นแบบเย็บโซ่นะคะพี่อ้อยดึงได้เลยนะ อันนี้ไม่ได้เย็บแบบเย็บโซ่ เย็บอีกแบบนึง คือเดี๋ยวนี้เนาะอะไรอะไรก็สั่งเอานะคะไม่ต้อง ออกไปซื้อข้างนอกนะคะซื้อข้างนอกราคาแพงกว่าด้วยนะ ที่พี่อ้อยเคยซื้อมาจากในห้างนะคะราคาแพงกว่านี้นะคะ แพงกว่านี้แล้วก็เราไม่ได้ข้าวเหนียวใหม่นะคะเราได้ข้าวเหนียวเก่าด้วยเนาะอันนี้เขาเป็นข้าวเหนียวใหม่ ที่บ้านจะเป็นบ้าน จะเป็น ยังไงอะ <laughs> คนจีนก็จริงอยู่นะคะ แต่ว่าชอบทานข้าวเหนียวเนาะ ข้างบ้านเขาต่อเติมนะคะ นานมากทำนานมากบ้านนี้ ทำทีหยุดไป2 เดือนกลับมาทำใหม่ เขาก็เลยแบบ อื้ออึง เสียเวลานิดนึงนะคะ ตอนแกะเชือกเนาะ เขาไม่ได้ เย็บปกติธรรมดาที่เราเคยใช้ เขาแพ็คถุงมาดีเลยนะคะ ไม่ใช่ถุงพลาสติกเนาะ อันนี้เป็นถุงแบบคล้ายๆเป็น ถุงปุ๋ยแบบนั้นนะเขาทำเป็นถุงใส่ข้าวนะคะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ <laughs> ไม่ตรงกล้อง <laughs> ไม่สวยเลยค่ะ เวลาพี่อ้อยใช้พี่อ้อยจะหุงเนาะพี่อ้อยจะต้มน้ำเดือดนะคะ หนึ่งหม้อเนาะพี่อ้อยจะใช้ข้าวเหนียวมากน้อยแค่ไหนเราก็กะเอานะคะ แล้วก็น้ำไปต้มนะคะ ต้มให้เดือดแล้วใส่เกลือ1ช้อนชาเนาะใส่ลงไปแล้วก็ซาวข้าวเหนียวให้สะอาดนะคะ เทน้ำทิ้งให้เกลี้ยง แล้วก็เทน้ำเดือดนั่นนะคะ ใส่ลงไปในข้าวเหนียว แล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็นำมานึ่งได้เลยนะคะข้าวเหนียวจะนุ่มแล้วก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ พี่อ้อยก็ขอบคุณมากๆเลยเนาะที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ